ตอนนี้นะคะก็มาขึ้นมังคุดเนาะ
เหลือกี่ใบ
สี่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 
สี่
จะใส่ใหม่เขานะ
สี่ใบ
เหลือสี่ใบ จะใส่ตอนนี้จะใส่ที่เหลืออยู่สี่ใบนอกนั้นเป็นรังที่ผมเอามาทำเนี่ยมีผมมาจากใส่
ซื้อมาเท่าไหร่
สี่ใบแล้ว
ซื้อมาเท่าไหร่
แล้วก็นอกนั้นเป็นรังชื่อ
80
รังชื่อผมทำหมดแล้ว ของ
สี่เงาะ
เพราะวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาลงรังให้ผม
ตอนนี้เราก็จะมาจับ ขึ้นนะคะ อืม วันเนี้ย อันนี้นะคะก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ตะกร้าน่าจะประมาณ150ตะกร้าหรือเปล่าเนาะที่เราไปเอา3จุดนะคะก็คือเราไปเอาตะกร้าเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะไปลงตามจุดต่างๆนะคะแล้วก็เอาของขึ้นรถมาด้วยนะคะก็จุดแรกที่เราไปเอาที่พูดเมื่อกี้ก็คือเป็นเงาะเนาะ50ตะกร้านะคะ แล้วก็จุดที่2ที่เป็นลงก็จะเป็นมังคุดนะคะ30ตะกร้าแล้วก็ตามด้วย ลองกองแล้วก็มังคุดเหมือนกันนะคะเป็นลงที่3ลงสุดท้ายนะคะอันนี้เขาก็ มีลูกน้องขึ้นของให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทั้งผูกเชือกผูกอะไรให้นะคะ ก็ตอนนี้ นะคะ เป็นช่วง 23 นาฬิกานะคะ เป็นช่วงเคอร์ฟิวนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า ปั๊มก็ มีการดับไฟไปบางส่วนนะคะ แล้วก็จะมีรถวิ่งเป็นบางคันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอคนขับรถ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะไปที่ ตลาดเทพนิมิตรนะคะ บนรถนี้ก็ มีผลไม้ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามที่ช่องปกรณ์มักเลาะชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ